One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าและก็ลูกเพจทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ้าแม่สายแต่งมิตซูจริงใจจ้า วันนี้นะคะพัดเอารถนะคะ มาส่งลูกค้าที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตอนนี้เราทำการส่งมอบเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนที่พัดจะ กลับนะคะ พัดจะรีวิวรถคันนี้ให้ชมกันก่อนนะคะว่ารถคันนี้เป็นรุ่นอะไรบอกเลยว่าคันนี้แต่งได้สวยมากเลยนะคะ ด้านนี้เลยจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็น 4 ประตูในรุ่น GT Gear Auto โมเดลนี้นะคะจะเป็น model year 2023 แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าพัดแต่งอะไรไปบ้าง ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 936,000 ถ้าเป็นสีขาว White Diamond จะเพิ่มแค่ 10,000 บาท ตัวด้านพัดนี้นะคะ จะเป็นสีเทา Graphic Grey บอกเลยว่าคันนี้แต่งออกมาได้หล่อมาก เดี๋ยวเรามาชมกันว่าแต่งอะไรบ้าง เริ่มกันที่ด้านหน้าตัวนี้นะคะ เราใส่สกู๊ปฝากระโปรงให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปดำด้านนะคะ และติดตั้งโลโก้ไททันสปอร์ต เมื่อรถเป็นสีเทาเราจะติดตั้งโลโก้ที่เป็นสีโครเมียมเข้าไปนะคะ เพื่อให้ match กับตัวรถและหล่อมากขึ้น ในส่วนกระจังหน้าตัวนี้ model year 2023 เขาทำมาเรียบร้อยแล้วทำสีจากโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างตัวนี้เราใส่สเกิร์ตทรง RBS แบบดำด้านเข้าไปนะคะ มีไฟ LED และมีหูหลอกสีแดง ในส่วนของครอบไฟหน้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นครอบไฟหน้าแบบดำด้าน มีตัวหนังสือไททันสีแดงนะคะ ตัดนะคะสวยมาก แล้วก็ตัวนี้นะคะ เพิ่มความหล่อด้วยครอบไฟตัดหมอก เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ว่าเราแต่งอะไรเพิ่มเข้าไปบ้าง ในส่วนของซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อทรง RBS แบบมีหมุด 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบดำด้าน มาดู signature เลยนะคะล้อแม็กคันนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็ก 6 ก้านขอบทองนะคะ ตัวนี้ลูกค้า request มาได้เลย เรามีลายล้อแม็กให้ลูกค้าเลือกเยอะมากๆนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนเราก็จัดเข้าไป เพิ่มความหล่อด้วยยาง Monster AT3 ขอบยางตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ 265/60 R18 เช่นเดิมนะคะ เป็นยาง Monster นะคะ หล่อๆไปเลย ในส่วนกระจกมองข้างตัวนี้นะคะ จะทำสีมาจากโรงงานแล้วนะคะเป็นดำเงา พร้อมกับตัวบันไดนะคะ ตัวนี้ทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเป็น model year 2023 ในส่วนที่เราเพิ่มเข้าไปให้ลูกค้านะคะมือเปิดตัวนี้นะคะ จะทำมาจากโรงงานติดตั้งมาเรียบร้อยแล้ว เป็นมือเปิดดำเงา เราก็จะใส่ครอบมือเปิดแบบดำเงาเข้าไป มีตัวหนังสือไททันสีแดงเช่นเดิมนะคะ แล้วก็เพิ่มความหล่อด้วยกันสาดนะคะ ของพัดจะใส่เป็นกันสาดทรงสปอร์ตนะคะ ทั้ง 4 ประตูด้านบนนะคะ ติดตั้งเป็นราวหลังคา เดี๋ยวพัดจะพาไปชมด้านในนะคะ ออปชั่นคร่าวๆของเจ้า GT Gear Auto นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งคันนะคะ มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้จะใช้เป็นกล้องมองรอบคันแบบ Bird Eye View 360 องศานะคะ ในส่วนของกุญแจตัวนี้จะเป็นปุ่มกด Push Start กุญแจ KOS ป้องกันการโจรกรรม พวงมาลัยตัวนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มี Cruise Control ให้ด้วยนะคะ ปุ่มควบคุมความเร็วนะคะ แล้วก็ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto Air เป็น Air Auto นะคะ ในส่วนของตัวนี้จะเพิ่มมาคือมี Wireless Charge ให้นะคะ และเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีด แล้วก็พัดก็แถมเป็นกล้องวิดีโอให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหลังจากฟิล์มเซตตัวเราจะเอาไปติดด้านหน้าให้นะคะ ตัวนี้ มาดูในส่วนด้านข้างตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสติกเกอร์นะคะสาดโคลนนะคะไททันนะคะ ลูกค้า request มาได้เลย อยากได้สติกเกอร์แบบไหนหรือ modify ออกแบบมานะคะ เราก็ติดตั้งตามใจลูกค้าได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของ roll bar หลังตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กของ HAMER นะคะ ตัวนี้เราจัดให้ลูกค้าเลยนะคะ แบบใช้งานได้จริงแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็มาดูที่ครอบไฟท้ายตัวนี้จะใช้เป็นครอบไฟท้ายแบบดำด้านเพื่อให้เข้าเซตกับครอบไฟหน้านะคะ เป็นดำด้านและมีตัวหนังสือไททันสีแดง ในส่วนของกันชนท้ายตัวนี้นะคะ จะเป็นกันชนที่ทำสีดำมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว พร้อมๆ กับมือเปิดตัวนี้นะคะ ก็จะติดตั้งครอบมือเปิดแบบดำเงาเรียบร้อยแล้วนะคะ Model Year 2023 ตัวนี้นะคะ จะใส่เป็นผ่อนแรงฝาท้ายแบบโช้คเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูในส่วนของ ครอบฝาถังน้ำมันครอบฝาถังน้ำมันตัวนี้นะคะ ลูกค้า request อยากได้ครอบแบบดำด้านเราก็จัดเข้าไป เดี๋ยวพัดจะพาไปชมนะคะ 4 ประตู GT เกียร์ออโต้นะคะ ปี model year 2023 ว่าแต่งออกมาจัดเต็มตามใจลูกค้าแล้วจะหล่อขนาดไหนไปชมกันจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะ บอกแล้วว่าถ้าจัดหนักจัดเต็มแต่งตามใจลูกค้าแล้วหล่อๆอย่างนี้ต้องช่องมิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งที่นี่ที่เดียวนะคะ ลูกค้าที่สนใจมิตซูทุกรุ่นแอดไลน์เข้ามาคุยกับพัดได้เลย พัดจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนี้นะคะ เรามีบริการส่งฟรีทั่วประเทศเหมือนเดิมไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงบ้าน หรือจะโทรสายด่วนสายตรงมาที่พัด 0831103784 เป็นสายด่วนสายตรงเลยนะคะ หรือจะเข้าไปดูที่เพจของพัดชื่อว่ามิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งลูกค้าเข้าไปดูแคมเปญกันได้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะที่เข้ามาชมคลิปแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆกดกระดิ่งด้านล่างให้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปส่งที่จังหวัดอะไรจะเป็นรุ่นอะไรแต่งแบบไหนนะคะ บอกเลยว่าเราฟรีแต่งฟรีดอกเบี้ยพิเศษ พร้อมส่วนลดเน้นบริการส่งถึงบ้านน้ำมันเต็มถัง คุ้มยิ่งกว่าที่ไหนๆนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ เข้ามาชมแล้วก็แอดไลน์เข้ามาคุยโทรหาพัดได้เลยนะคะ ต้องช่องมิตซูจริงใจที่นี่ที่เดียวเท่านั้น เดี๋ยวเราจะนำรถคันนี้ไปให้ลูกค้าที่บ้านนะคะ หลังจากรีวิวเสร็จนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าไปพบกันนะคะ ว่าจะเป็นที่ไหนและเป็นรุ่นอะไรสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามและการอุดหนุนสวัสดีค่ะ